สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะจ๊ะเข้าเดี๋ยวค่อยเข้าคลิปปกติของทางช่องกัน โอเคไหมอ่ะในหัวข้อที่ว่าในเดือนมีนานี้ค่ะ จะมีอะไร จะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณบ้างอ่าจะมีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณบ้างนะคะขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนว่าพลังงานหลักของคุณ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูนิดนึงก่อน ห้าไม้เท้าค่ะ เหนื่อยเนาะช่วงนี้ ระวังเรื่องของความขัดแย้ง ความขัดแย้งในใจ ความขัดแย้งในองค์ประชุมเสวนา หรือความคิดเห็นในองค์ประชุมที่เราคิดอย่างหนึ่งเจ้านายคิดอย่างหนึ่งคนอื่นคิดอย่างหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ การงานช่วงนี้มีแต่ปัญหาและอุปสรรคที่คุณจะต้องใช้พลังและแรงกายแรงใจอย่างมากในการฝ่าฟันทุ่มเทให้กับงาน แล้วก็มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกัน ไพ่ใบแรกห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าบ่งบอกถึงการรู้สึกวุ่นวายก็ได้ อาจจะเกิดอาการวุ่นวายใจเครียดคิดมากนะจ๊ะ ในเรื่องของการทำงาน การทำงานยังมีความยากลำบากอยู่คุณต้องมองหาอะไรใหม่ๆ มองหาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต หรือในบางคนอาจจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะเกิดข่าวดีในการทำงานนะคะ บางคนทำงานที่ได้รับเงินกับต่างประเทศก็ได้ หรือทำงานพวกการท่องเที่ยวก็ได้นะจ๊ะ อืม มีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ การเดินทาง การเดินทางซึ่งอาจจะนำคุณพาไปพบรักก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ หรือกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรักเก่าๆ หรือใครบางคนกลับมาไหม ช่วงนี้มีใครกลับมาไหม มีใครวนกลับมาทักมาทาย หรือความรู้สึกเดิมๆกลับมาอีกครั้งแล้ว ความรู้สึกที่เรารักใครสักคน รักที่คุณไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะแต่บางคนมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ in love กับความรักครั้งใหม่ด้วยแหละ แต่คนที่เข้ามาให้ระวังนิดนึงนะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้ หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วก็ได้เช่นกัน สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้ บางคนในบางคนนะคะ จะได้เกิดการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านี่แหละ คนที่คุณคิดถึงคนที่ยังเป็นหลุมดำกำเก่า คนที่คุณยังไม่เคยลืมเขาได้ เพราะว่าในความรักความผูกพันเนี่ยมันยังมีอยู่ คุณยังมีความผูกพันกับเขา ต่อให้ห่างไกลกันแค่ไหน ต่อให้ไม่พูดไม่คุยกันแค่ไหน ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหน ความรักความสัมพันธ์นั้นก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น Two of Cups ยังเหมือนใจยังถึงใจความรู้สึกยังถึงกันอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีกันแค่สองคน นะ มันอาจจะมีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม มีเกณฑ์ของการเดินทาง การเดินทางไปหาพ่อแม่พี่น้อง การเดินทางไปงาน ไปร่วมงานแต่งงานบวช ไปเจอครอบครัวอะไรอย่างนี้ มีเกณฑ์ของการเดินทางไป ความรัก เอออาจารย์มองถึงความรักในใครบางคนจะได้กลับมาเริ่มต้นกับ คนเก่าๆจริงๆนะ หนึ่ง คนเก่าเข้ามา สอง คนใหม่ก็มีเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆว่าคนเก่าหรือคนใหม่คนไหนดี นะจ๊ะ อารมณ์ของอารมณ์เก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ กลับคืนมาอีกแล้ว และยัง มันคงทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ Six of Cups ก็มานั่นไง คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ ราศีมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกุม ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย บางทีคนเก่าๆกลับมาเนี่ย คุณยังเกิดความรังเลไม่แน่ใจว่าคุณควรจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาดีหรือไม่ เพราะในบางคนน่ะ ที่ผ่านมาก็มันมีความรู้สึกไม่มีความสุข ไม่รู้สึกการเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ เลยไม่แน่ใจว่า จะจะให้โอกาสเขาไหม เออ <coughs> ขออภัยค่ะ ขอจันดื่มน้ำ ขออนุญาต ไม่แน่ใจว่าจะให้โอกาสเขาไหม หรือไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกลับไปเริ่มต้นใหม่นั้นได้อีกไหม มันเหมือนอาการของคนอยากเดินไปไปข้างหน้ามากกว่าการที่จะกลับมาตรงนี้ นะจ๊ะตัดใจคุณยังตีกันอยู่เลย ยังมีความรู้สึกว่าจะยังไงดีจะไปต่อจะพอแค่นี้จะให้โอกาสหรือจะปฏิเสธไปเลย แต่ความรักอะมันยังมีไง มันเหมือนความรักแล้วเกิดทำความรักนั้นเกิดทำให้คุณเกิดความรังเล นะจ๊ะ อยากได้เงินก้อนโตเหรอ มีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนโตนะ บางคนได้เงินก้อนโต หรือบางคนอาจจะเจอสายเปย์นะคะ ในบางคน คุณอาจจะเจอคนที่การเดินทางอาจจะพบคนที่มีสตางค์ คนที่มีฐานะหน้าที่มียศมีตำแหน่ง มาจีบ มาอ่อย มาแอล ดูแล้วเป็นสายเปย์ด้วยนะคนนี้ นะคะ แต่ว่าเลือกดีๆแล้วกัน จะถ้วยมาบอกว่าเขาเองมีช้อยเยอะ มีตัวเลือกเยอะ มีช้อยเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณจะเข้าไปคอมมิตเมนต์หรือเปล่าให้ระวังให้ดีแล้วกันนะจ๊ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โสด ไม่ได้โสดนะคะ แต่คนนี้อาจจะมีสี มีสี มียศ มีตำแหน่ง เป็นทหารตำรวจราชการได้ อืม อ่า การเดินทางจะนำมาซึ่งความรู้สึกใหม่ๆ นะ การเริ่มต้น passion อ่า ใช่จริงๆด้วย มีแนวโน้ม มีแนวโน้มมากๆเลยว่าจะมีใครบางคนเข้ามาเพื่อขอโอกาส เช่นเขาเข้ามาจีบคุณ เข้ามาคุยด้วย เพื่อ เพื่ออยากศึกษา อยากดูใจ ลองคุยกันดู อารมณ์ประมาณนี้เลย นะจ๊ะ แต่คุณก็ค่อนข้าง ตัวเขาเองโปรไฟล์ไม่ธรรมดา แต่คุณเองเป็นเด็กเพรสนะ ก็ไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งกับคุณสักเท่าไหร่ บางทีคุณก็ดูดีเกินไป ดู ดูเอื้อมไม่ถึงเกินไป อารมณ์นี้ แต่จะมีคนกล้าหาญชาญชัยน่ะนะ อืม เอ๊ะ แปลกจังอาจารย์มองไพ่ของคุณมองถึงแนวโน้มของคนเก่าๆ และทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เลยน่ะ เออ จะอยู่ในอาการของคนเก่าก็กลับมาพอดีอย่างเงี้ย แล้วก็เราอ่ะกำลังคุยกับเรากำลังมีใจให้กับคนใหม่ หรือเรากำลังจะเปิดใจให้กับคนใหม่แล้วอ่ะ พอคนเก่ากลับมาแล้วก็ทำให้เราเกิดความลังเลอ่ะ อ่า แล้วก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงอ่ะ ว่าจะควร จะควรกลับไปหาคนเก่าดี หรือควร ควรกลับไปหาคนเก่าดี เพราะว่าเรายังรัก หรือเราจะให้โอกาสกับคนใหม่ๆที่เข้ามาดี เกิดความสับสนโอลหม่านน่าดู คือเราไม่มีใครก็ไม่มีเลยอ่ะ แต่พอรักปีเข้ามาอ่ะ ก็ตัดสินใจยากทีเดียวนะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อืม โอเคไหมอ่ะ ไปดูซิว่า ในเดือนมีนานี้ค่ะ ในเดือนมีนานี้เนี่ย คุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคะ มีอะไรดีๆเข้ามาไหม มีอะไรที่เราต้องระมัดระวังไหม มีอะไรที่จะมีรักมาใหม่ไหม จะมีเงินเข้ามาไหม เออ เรามาดูกันสิ ในเดือนมีนานี้ จะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆ โอ้โห ในเดือนมีนา โอ้ ในเดือนนี้คุณจะพยายามทำงาน คุณจะพยายามทำงานอย่างหนักเลย พยายามที่จะฝ่าฟัน พยายามที่จะทำงานทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก เพื่อความสำเร็จนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีมา คุณจะทุ่มเทมากกับการทำงาน คุณเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆด้วย เริ่มมีความคิดใหม่ๆ มองหาสิ่งใหม่ๆ มองหาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะจ๊ะ จะมีเด็กเข้ามาชอบด้วย มีแนวโน้มของคนที่อาจจะมีเด็ก มาชอบ มาจีบ อืม มีเด็กมาชอบ มีเด็กมาจีบนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรง เดือนนี้คุณอาจจะดูเวลาไปไหนดูโดดเด่น ดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจิดจรัสในหมู่เพื่อนฝูง ในหมู่ญาติมิตร ในหมู่มิตรสหายที่คุณไป อารมณ์ประมาณนี้ โอ้ย The Empress มาเลยนะ นั่นแหละ จะมีข่าวดีสำหรับการทำงานค่ะ จะมองหาลู่ทางสำหรับการทำงาน บางคนมีอาชีพที่สอง เริ่มจับงานที่สองนะคะ บางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ก็อาจจะมีงานเข้ามา แต่ให้ระวังเรื่องของคุณที่ยังเกิดความ เรียกว่าอะไร เกิดความเครียด เกิดความไม่สบายใจ มีความกังวลใจ ในงานที่ทำ นะคะ อืม อาจารย์มองว่าในเดือนนี้คุณจะมีคนมาจีบ เยอะมากจริงๆ แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือก จะเอาไหม จะคุยไหม มีคนเข้ามาเยอะทีเดียว ทั้งเด็ก ทั้งกลางคน ทั้งผู้ใหญ่ โอ้โห แนวโน้มของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย แนวโน้มของไพ่ของคุณในเดือนมีนาเนี้ย ดูมีเสน่ห์เหลือเกิน ดูมีเสน่ห์กับผู้พบเห็น ดูมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แต่การมีเสน่ห์นั้นก็เลือกคบเลือกคุยดีๆ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอก อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เขาอาจจะไม่โสดก็ได้ กลัวคนไม่โสดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เช็คดูดีๆว่าเขาโสดหรือเปล่า นะจ๊ะ อืม มาเยอะทีเดียว มีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปทำบุญด้วย เดินทางไปทำบุญร่วมงาน เช่นงานเลี้ยงงานแต่งงานบวช หรือไหว้พระทำบุญขอพร ในเดือนนี้นะจ๊ะ ชีวิตโดยรวมๆเดือนนี้จะเป็นยังไง ชีวิตโดยรวมๆในเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ ชีวิตโดยรวมๆเดือนนี้จะเป็นยังไง ชีวิตโดยรวมๆเดือนนี้จะเป็นยังไง ระวังของหาย ระวังของหาย ระวังคนนินทาว่าร้ายพูดถึงเราลับหลังในสิ่งที่ไม่ดี เออ จะมีคนแทงข้างหลังเรา ชีวิตในเดือนนี้จะเป็นยังไง เอ๊ะ จะมีการตัดสินใจเรื่องของความรักเข้ามา ให้คุณต้องหนักใจเหมือนพอสมควรเลยนะ ชีวิตในเดือนนี้จะเป็นยังไง ชีวิตในเดือนนี้นะอาจจะมองถึง คุณจะมุ่งเน้นในการทำงานแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า จะมีคนเก่าๆนำความรักมาให้ คนที่เคยดีลกับคุณ นะ จะนำความรักมาให้จริงๆนะหนึ่งคนเก่าๆสองคนใหม่ๆที่คุณจะได้ไปประสบพบเจอพวกเครื่องใส่เครื่องแบบเป็นทหารตำรวจราชการหรือเป็นคนที่ทำงานบริษัทเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการทำงานในองค์กรต่างประเทศเช่นเขาทำงาน บริษัทต่างประเทศบริษัทญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะนี่แหละคนคนนี้ในเดือนนี้ ชีวิตคุณในเดือนนี้จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง กับคนคนนี้ ตัดสินใจว่าอะไรตัดสินใจว่า คุณอาจจะดีลกับคนที่เข้ามาอาจจะเป็นราศีเมษราศีกัน อืม ในบางคนในบางคนนะคะ คนที่คุณรอคอยอยู่น่ะ คนที่เคยเงียบๆใส่คุณน่ะคนที่เขาไม่พูดไม่คุยกับคุณน่ะคนที่เขาแบบไม่สนใจใยดีคุณแล้วน่ะ คนคนนี้มีโอกาสจะกลับมาและจะได้พูดจะได้คุยจะได้เคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างคาใจกัน นะในเดือนนี้ อืม ไหนความรักคุณจะเป็นไง ความรักคุณจะเป็นไงในเดือนนี้ ความรักของคุณจะเป็นไง ความรักของคุณจะเป็นไง ใจของคุณยังกักกักคนเก่าๆอยู่นะคะความรักของคุณจะเป็นไง ความรักของคุณคุณเองเนี่ยพูดตรงๆตัวคุณเองยังยัง โฟกัสกับเรื่องราวเก่าๆยังอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆยังรอคอยคนเก่าๆคนราศีกันนี่แหละนะจ๊ะเพราะว่ายังรักเขาอยู่ นั่นแหละ เหมือนอยากลืมให้ลงเหมือนอยากอยากลืมไม่อยากจำกับคนนี้เหมือนคุณยังมีความรักที่มันยังสะสางไม่เสร็จมันค้างค้างคาใจของคุณนั่นแหละเหมือนพยายามเดินออกไปจากคนคนนี้ให้ได้ นะคะแต่มันจะมีแนวโน้มของการกลับมาน่ะสิ ใช่มันจะมีแนวโน้มของการกลับมา อืม แล้วถ้ากลับมาแล้วจะเป็นไง ถ้ากลับมาแล้วจะเป็นไง ถ้ากลับมาแล้วจะเป็นไง กลับมาแล้วจะเป็นไง จุดเจ กลับมาแล้วจะเป็นไง เหมือนคุณคิดว่าถ้าการกลับมาของใครบางคน เหมือนคุณคิดว่าถ้าการกลับมาของใครบางคน ถ้ากลับมาแล้วยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ ถ้ากลับมาแล้วยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ และถ้ากลับมาแล้วยังทำตัวเหมือนเดิมๆนั้น คุณก็อาจจะไม่รับกลับมา อืม คุณอาจจะให้โอกาส ให้โอกาส ให้เขากลับมาแต่ว่าก็ขอดูก่อน ถ้ายังเป็นเหมือนสิ่งเดิมๆที่เขาเคยทำ คุณก็คงจะบาย นะคะ โอเคไหมอ่ะ ในเดือนนี้ อ่า ในเดือนมีนานี้ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่า ถ้าพลังงานตรงไปต่อ พลังงานไม่ตรงก็โมไปดูคลิปอื่นนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ